นะคะเป็นโอกาสดีนะคะของทางภาคใต้ตอนล่างนะคะ ดำเนินการโดยนะคะชมรมไทยบริการท่องเที่ยวภาคใต้ตอนล่างค่ะได้พบปะเจรจาธุรกิจนะคะกับผู้ประกอบการจากต่างประเทศค่ะโดยผู้ประกอบการนะคะมาจาก 39 บริษัทนะคะโดยมาจากประเทศจีนประเทศมาเลสิงคโปร์แล้วก็ต่างชาติต่างๆค่ะที่ได้มาร่วมในวันนี้โดยมีผู้ประกอบการจากภาคใต้ตอนล่างของเรานะคะจำนวน 80 รายค่ะจาก 7 จังหวัดค่ะ
ครับเป้าหมายของในการจัดงานวันนี้เนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้าง
ค่ะก็เป้าหมายวันนี้นะคะจะให้ผู้ประกอบการได้เจรจาธุรกิจกันนะคะมีการซื้อมีการขายนะคะเพื่อเปิดโอกาสค่ะให้กับทางภาคใต้ตอนล่างของเราได้เปิดตลาดใหม่ๆมากขึ้นค่ะ
อันนี้เราสำหรับงานนี้เรามีความคาดหวัง งบประมาณที่จะได้รับประมาณเท่าไหร่
ความคาดหวังในการซื้อขายในครั้งนี้นะคะถ้าคิดเอาไว้ก็เป็น 10 ล้านค่ะในการซื้อขายธุรกิจกันนะคะเนื่องจาก1กรุ๊ปเนี่ยเราก็ตั้งไว้เกิน 200,000 แน่นอนค่ะ
ครับการขับเคลื่อนผ่านสมาคมเนี่ยไทม์ไลน์มันจะอยู่ยังไงครับหลังจากงานนี้แล้วเนี่ยจะมีอะไรอีกบ้าง
ค่ะ การขับเคลื่อนของสมาคมต่อไปนะคะเราจะเป็นจุดศูนย์กลางค่ะของภาคใต้ตอนล่างที่เราจะรวบรวมนะคะการเจรจาธุรกิจการพบปะนะคะรวมถึงการเปิดโอกาสใหม่ๆของทางภาคใต้ตอนล่างของเราค่ะเพื่อให้เกิดการเจรจาธุรกิจกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นตลาดโลกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับเป้าหมายของทางสมาคมเนี่ยกับการท่องเที่ยวของภาคใต้เนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ ก็ในวาระที่ว่าดิฉันนะคะได้มาบริหารของชมรมไทยบริการท่องเที่ยวภาคใต้ตอนล่างนะคะก็ได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราจะมีสมาชิกมากขึ้นเพื่อจะได้ดึงของนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือสมาชิกและก็ผู้ประกอบการจากต่างชาติค่ะได้เข้ามาที่หาดใหญ่ของเราและภาคใต้ตอนล่างของเรานะคะเพื่อจะได้มีการประกอบการธุรกิจด้วยกันและก็จะทำให้เปิดตลาดโลกมากยิ่งขึ้นค่ะ Matching นะคะ seller ค่ะจาก 39 รายนะคะมีมาเลเซีย สิงคโปร์ จีน ไต้หวัน ลาวค่ะ แล้วก็ตามจริงนะคะจะมีของซาอุดิอาระเบียด้วย แต่เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมนะคะเราได้มีการปรับวันขึ้นมาก็เลยจะได้ติดภารกิจค่ะ และสายการบินด้วยนะคะ สายการบินเรือสำราญต่างๆค่ะ
ครับ อยากจะเชิญชวนอะไรให้กับคน มาท่องเที่ยวที่ภาคใต้
ค่ะ ก็ ถ้าเป็นในนามของทางเรานะคะ อยากจะเชิญชวนค่ะของสมาชิกค่ะ มาเป็นสมาชิกด้วยกันค่ะ ของบริษัททัวร์ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ในภาคใต้ตอนล่างทั้ง 7 จังหวัดนะคะ มาเป็นสมาชิกกับเรา แล้วประโยชน์ที่คุณจะได้มากกว่าที่คุณจะทราบแน่นอนค่ะ 1 นะคะ ได้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว ด้วยกันนะคะ
Welcome all of you.
2 เป็นการเจรจาธุรกิจ ค่ะ
Hat Yai is
และก็มี การได้เป็นทริปนะคะสำรวจแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ
day by day after the big flood. As
ที่เปิดตลาดมากยิ่งขึ้น
we know, suffer from the flood. And I think we are ready for all tourist activities right now. Connect and engage in business matching, build partnerships with international counterparts, strengthening cooperation in both national and global levels. And of course, this event will create the win-win business situation and the best outcome for everybody. And now it's pleasure to officially declare TTAA Lower Southern Business Matching 2026, and I wish all the best for this event for everybody. Thank you.
นะครับก็จะได้เข้าสู่ลำดับของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับในโอกาสนี้กิมมิคพิธีเปิดนะครับขึ้นประจำจุดด้านหน้าเวทีครับซึ่งอีกสักครู่
Before we entering to our grand opening ceremony, let's have another official photo session.
ในเมื่อพร้อมแล้ว
Yes.
เราจะเริ่มจาก 5 4 3 2 1 เชิญครับ
Five, four, three, two, one.
ขอเสียง
And this is
ปรบมือนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับบรรยากาศของพิธีเปิดงาน TTAA Lower South Business Matching 2026 ครับ
This is an officially grand opening ceremony of
เนื่องจากว่าช่วงนี้ท่านสตาร์ไม่สามารถแตะของที่ระลึกได้นะครับก็ถือเป็นการบันทึกภาพร่วมกันนะครับ ลำดับ และลำดับต่อไปนะครับ Tourism
Of you to join us, stand up for the
ไอ้ นู้นอีก
โอกาสนี้นะครับเมื่อบันทึกภาพจากด้านหน้าเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเชิญบันทึกภาพนี้ก่อนนะครับทุกท่านครับ
จากทางธุรกิจบริการนะคะ สายการบิน แล้วก็โรงแรมต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ หลากหลายประเทศเลยค่ะ
ลำดับต่อ
One more time.
ไปครั้งครับ